Pokemon UINTE!
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวเกมโปเกมอน ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ได้พูดโปเกมอนโกนะครับ <laughs> วันนี้อยู่ในกันในเกม Pokemon UNITE นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะโหลดเล่นนะครับ ก็โหลดได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็รีบไปโหลดเลยนะครับ ตัวเกมก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับผมสำหรับใครอยากเล่นกับผมนะครับ นี่ชื่อนะครับนี่ ในโน Channel นะครับ เป็นชื่อช่องเลยนะครับ ก็สามารถรับเพื่อนได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าเลขห้องก่อนนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นกับน้องผมนะครับผม คลิปนี้นะครับ อาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
No.
ผมอาจจะพูดอะไรที่แบบมั่วๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค ตัวแรกผมก็จะใช้ลิซาดอนไปนะครับทุกคน มาแล้ว กดโอเค ผมขอเล่นเป็นลิซาดอน
Okay.
ไปเลย ไปเดี๋ยวเราก็รอให้เพื่อนเลือกเสร็จก่อนเลยนะครับ น้องผมก็เล่นคาบิกอนนะครับทุกคน เป็นตัวแท้งนะครับคาบิกอน มา ก็สำหรับใครพี่ๆน้องๆ อยากจะเล่นเกมแบบแนวนี้นะครับ ก็สามารถโหลดใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้ เล่นแบบ มันๆสักเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะครับ คลิปนี้แบบมันรู้สึกว่าเป็นการถ่ายคลิปครั้งแรกแบบ ตัดต่อแบบยากนิดนึงอาจจะแบบพูดมั่วๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> มา เดี๋ยวเรารอเข้าก่อนเลยนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าจะปรับภาพไม่สวยกว่านี้มันจะทำให้โทรศัพท์คนอื่นนะครับ ค้าง โทรศัพท์ที่แรมแบบไม่ค่อยเยอะ ส่วนผมนะครับ โทรศัพท์ผมแรม 6 นะครับ ก็เล่นได้ปกติ ถึงแม้จะภาพสวยสักเท่าไหร่ ลูคาริโอแกจะมา
ลาฉันไม่ได้นะ
ยตีไปเลยนะครับ ขอล้านหน่อยขอล้านหน่อย สวยครับ ก็เราก็ต้องฟาร์มก่อนนะครับเก็บเวลเก็บเวล โอเค อันนี้คือตาแรกเราจะได้ร่างหนึ่งมาก่อนนะครับเราต้องเก็บเวลไปเรื่อยๆเพื่อนได้นะเนี่ยตัวเนี้ยได้นะ ได้นะ ไปแตกแตกแตก แตกหนึ่งอุ้ยแตกสองนะแตกสองนะ แตกสองนะลูคาริโอเอาหน่อยเอาหน่อย ตัวนี้มันก็เป็นตัวช่วยเพื่อนนะครับผม เป็นตัว support โอเค อุ้ยลืมไปว่าเราต้อง dunk นะครับเหมือนกับเกม สแลมดังยังไงก็ไม่รู้ นี่เรากลายเป็นร่างสองครับ เฮ้ยเพื่อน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 อย่าเพิ่งฟาร์มดิ มาดูทางนี้หน่อยก็คงดี ไปครับผมขอแบบเปิดแล้วผมก็หนีเลยนะครับผม ขอกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับวาร์ปกลับบ้านเกมนี้มันจะคล้ายๆ RV มากนะครับกับ Slam Dunk นะครับ คล้ายจริง ภาพมันก็แบบรู้สึกว่ามัวๆนะครับผมว่ามันน่าจะปรับได้อยู่หรอกมั้งแต่ยังไม่เคยปรับ เดี๋ยวค่อยปรับทีหลัง รู้สึกว่าข้างหน้า ขอล้านหน่อยนะเพื่อนขอล้านหน่อย ขอล้านหน่อย โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไปเราก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้ยว่าไงเจ้านกไฟ ข้างหน้าเรานะครับมันมาถึงป้อมเราเลยวะ เฮ้ยหายวะเฮ้ยนั่นไง อยู่กับเพื่อน เพื่อนไหวไหมครับ โอ้ยไม่ไหววะ ไปครับ ยาวๆ ขอฟาร์มไปยาวๆครับฟาร์มยาวๆเลย คาบิกอนว่าไงคาบิกอน โอ้ยยาโดรันยาโดรันยาโดรันกับ ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยนี่ยาโดรันคิดว่าห้าวเหรอเองอะฮะ ไป ขอบคุณที่แทงให้ น้องชาย อุ้ยใครมาอันนี้เนี่ย โอ้ยไปช่วยเพื่อนครับคาบิกอนเปิดเลยคาบิกอน เปิดแมปให้ที สวย ฟาร์มไปฟาร์มไป ตัวผมจะเป็นตัวฟาร์มแล้วมั้งครับ รู้สึกนะรู้สึกว่า ก็มันจะมีเวลาบอกนะครับ ถ้าเวลาจะหมดนะครับ ข้างหน้าว่าไง อุ้ยข้างล่างครับ 3ตัวแทงได้นะเนี่ย อุ้ยมาแล้วนกสปีด ไอ้นกสปีด ไอ้นกสปีดเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไหม คาบิคอนไปไหนอะ โอ้ย โอ้ย เจ็บ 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 โอเค ได้มาแล้ว โอเค ลิซาดอนแล้วครับ อันติมันบอกเลย โคตรเทพ ตัวนั้นทำไมห้าวจังวะ หรือว่ามันไปช่วยเพื่อน ไม่ไหว ไม่ไหวครับ นี่ โดนไปก่อน โดนไปก่อน นี่ โดนไปก่อน โดนเผาไปก่อนนะดิ แตกหนึ่ง ไปสอง ไปสอง แตกสอง สวยครับ สวย ข้างหน้า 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 ข้างบน ข้างบน เลนบน เพื่อนโดนลุมครับ ผมต้องไปช่วยเพื่อนครับ จะทันไหมวะ คาบิคอน คาบิคอน เปิดเลย เปิดเลย มาแล้ว คาบิคอน เปิดก่อนเลยครับ แตกสอง อุ้ย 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 โอเค แตก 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 แตกสอง <laughs> อะไรวะ เฮ้ย ผมต้องกลับเลนนะครับ เหมือนเลนล่างนะครับ เขาดันป้อมอยู่ นกไฟหายแวบไปกับตา ไป ได้ไปแล้ว เฮ้ย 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 คาบิคอน ใจเย็น คาบิคอน มาแล้ว โอ้โห คาบิคอนโดนลุมนะครับ รวม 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 คาแม็ก ช่วยเพื่อนเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าสอง ล่อมันมาเพื่อน มาช่วยแล้ว คาบิคอน เอ้ย เอ้ย คาแม็ก คาแม็ก คิดว่าเอ็งห้าวนักเหรอ อ้าว ก็นึกว่าเพื่อนเราซะอีก ก็นึกว่าเพื่อนเราซะอีก ไม่ให้รอดครับ ไม่ให้รอดครับ นี่ โอเค โอ้โห จะดันล่างอย่างเดียวแล้วเหรอวะเนี่ย ข้ามาแล้ว ลูคาริโอ ผมเปิดอันติได้นะเนี่ย เปิดอันติได้จริงๆ โอ้ย โดนทุบไปหนึ่งดอก นี้เจออันติไปก็แรงนะ แตกหนึ่งแล้ว ลูคาริโอได้นะเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้เป็นตัว support นะครับ ก็ มันก็ตีเราไม่ค่อยแรง โอ้โห ผมต้องเพิ่มเลือดแล้วแหละ เราต้องดังแล้วแหละครับ ดังไปเลยดังไป ฟึบ ชึบโอเค เราสามารถเปลี่ยน skill ของตัวละครเราได้นะครับผม ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างล่างก็มีอยู่กับลูคาริโอแต่ลูคาริโอไม่เปิดครับ เฮ้ยคาบิกอนมาช่วยแล้วไหวนะนะ ไหวนะเข้าเลยเข้าเลย มาช่วยแล้วน้องชาย ตูน ulti ไปหน่อยเอ้าลืมไปว่า ulti เราใช้แล้ว นี่ เอาหน่อยแล้วกัน สวย ไปเลยไปเลยยาวๆ ตีไปยาวๆครับ อุ้ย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 ข้างหน้า ข้างหน้าว่าไงหึ เอ็งคิดว่าเอ็งห้าวนักเลย เอ็งคิดว่าเอ็งห้าวนักเลย เก็บสองนะเนี่ยเก็บสองนะ ตัวนี้ก็ห้าวจังเลยก็ห้าวจังเลย เล่นลุ่งสูงกันนะเราเนี่ย ดังไปเลยนี่โอเค ไปลุยปั้มเลยครับเราไม่สนใจฟ้า <laughs> เราไม่ต้องสนใจ เพื่อนเรานะครับ <laughs> มาแล้ว คิดว่าเองห้าวนักเหรอ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้วผมถอยแล้วไม่ไหว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันดันผมครับ โอ้โหต้องตายแล้วแหละตอนเนี้ยตายครั้งแรกแล้ว ดูเพื่อนครับ โอ้โหเพื่อนก็ตายไปแล้วหนึ่งครั้ง ตอนนี้ผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นยังไงนะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวค่อยปรับ เล่นให้จบก่อน <laughs> เดี๋ยวจะแพ้แล้ว โอ้ยมันดังแล้วเพื่อนมาดูหน่อยปั้มอ่ะปั้มโอ้ชิบหายแล้ว เหลือ2ปั้มเท่ากันแล้ว โอ้ยเวลาใกล้หมดแล้วนะครับผม คาบิกอนดันเข้าป้อมเลยวะ <laughs> เย้คาบิกอนเอาเรื่องนะครับผม 4 3 2 1 0ใครชนะครับตอนนี้ โอ้ยอุ้ยทีมเราชนะครับ เย้ เหนื่อย ก็สำหรับใครนะครับที่อยากโหลดเกมนี้ก็สามารถโหลดใต้ล่างคลิปได้เลยสำหรับใครที่อยากจะเล่นกับผมก็สามารถทักมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย